โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของเจ้า X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ ถึงแม้ว่าจะเป็นโฉมเก่า แต่บอกเลยว่าเซตนี้ถือว่าเก๋า นี่ นี่เลยครับ เป็นชุด Touring Grand Touring อีกหนึ่งเซตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฉมใหม่หรือโฉมเก่าจัดให้ได้หมด อ่า ดูรอบๆคันกันก่อน คันนี้ก็ถือว่าจัดแต่งจัดแต่งไปครบนะครับ ก็สามารถออกเดินทางท่องเที่ยว นี่ เชียงใหม่ ภูเก็ต วิ่งได้เลยนะครับ จากเชียงใหม่ลงภูเก็ต จากภูเก็ตขึ้นเชียงใหม่ ไปได้สักสามรอบกับชุดกล่องข้างกล่องท้ายรุ่นนี้ แต่ต้องไปคนเดียวนะ ถ้าไปสองคนอาจจะไม่พอ นี่ครับ โอเคสำหรับคันนี้นะครับ จะใส่อะไรให้บ้างไล่เรียงกันอย่างเร็วนิดนึงนะครับ อย่างแรกก่อนเลยก่อนที่เราจะไปในส่วนของตัวพระเอกของงาน เดี๋ยวเราไล่นิดนึงนั่นจะเห็นก็ทำทำคลิปแล้วนะครับ ก็ให้เห็นภาพภาพรวมๆว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยท่านนี้เนี่ยคันนี้จัดใส่อะไรเข้าบ้างอย่างแรกที่เห็นแบบนี้ก่อนคือ Crash Bar Lower นะครับตัว Crash Bar Lower ลูกค้าติดตั้งมาแล้วนะ จะเป็นงานของ GIVI ITALY นะครับตัว Crash Bar Lower ของ GIVI จะมีแค่นี้จริงๆนะครับทรงหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ก็จะมี GIVI ITALY นะครับมีของ อาร์ แอนด์ จี นะครับแล้วก็ของ Hepco ที่มาจากศูนย์นะครับแล้วก็รวมไปถึง Panther นะครับทำทรงมาแบบนี้เลยเป็น Lower Crash Bar นะครับถามว่าสามารถใส่ lower crash bar ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเติมบน upper bar ได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะว่าในส่วนของตัว crash bar ที่เป็น full body เนี่ยโดยส่วนใหญ่ทั้งหมดแบบมาตรฐานของมาตรฐานเนี่ยเขาจะรวมมาเป็นชุดเดียวกันเลย ไม่ได้สามารถแยกน็อตได้นั้นด้วยนะอ่ะนี่ฮะติดตั้งก็จะ lower จะดูสปอร์ต lower จะดูสปอร์ตหน่อยนะครับเมื่อมี crash bar แล้วนะครับตรงบริเวณนี้สามารถติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ได้หนึ่งเซตแบบเท่ๆนะครับตัวนี้เป็นงานของ แอล พี อ่างานของเปียนะครับรุ่น แอล พี สองเจ็ดศูนย์นะครับ แอล พี สองเจ็ดศูนย์ ตัวนี้เป็นเลนแสงเหลืองนี่ฮะอ่าลูกค้าให้เป็นไปติดตั้งมาเป็นเลนแสงเหลืองก็จะดูแบบพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้ดูด้านหน้านิดนึงที่พี่แบงค์นะครับจะเห็นเลนเลยว่าเป็นแสงเหลืองก็จะประมาณนี้นั่นเองอ่ะนะครับในส่วนของเจ้าอ่าชุดไฟตัวนี้นะครับเอสวิตช์ไฟสวิตช์ไฟอยู่ไหนเอ่ยปึ๊บนะในส่วนของสวิตช์ไฟคันนี้ชุดไฟสปอตไลท์ปึ๊บอ่าน่าจะซ่อนไว้ในนี้ เอ้ยคุณเก๊ <laughs> เลยเลย ตัวไหนเอ่ยตัวไหนตัวนี้แหละครับ ตัวนี้แหละ ซ่อนไว้ซ่อนไว้ ซ่อนโอ้ซ่อนแบบซ่อนแบบเนียบเนียบเนียนเลยเนียบเนียน <laughs> อย่างที่บอกว่าลูกค้าติดตั้งมาแล้วนะครับเราก็เลยไม่ได้เห็นแต่จะเปิดแสงให้ดูนะครับไฟแฟชุดสวิตช์เกียร์เนี่ยจะเป็นสวิตช์แบบเปิดกับปิดอย่างเดียวนะเปิดและปิดอย่างเดียวเปิดครับนี่แสงเหลืองจะเป็นแสงเหลืองแบบ driving lights นะครับนี่ฮะ อ่าเรียกว่าเน้นนะครับเน้นให้คนอื่นเห็นเราแบบชัดๆแต่ แอล พี สองเจ็ดศูนย์ ตัวนี้เนี่ยและ เลนของเขานะครับแล้วก็ลำแสงของเขาที่เป็นแสงพุ่งนะเพื่อนนะก็จะได้ความไกลด้วยนั่นเองนอกเหนือจากคนเห็นเราแล้วนะครับนี่ฮะคุณบินเปิด เปียจะไม่มีสเต็ปนะครับมีแค่ปิดและเปิดเท่านั้น เปิดอ่าโอเคมาด้านหลังครับ นะครับในส่วนของตัวชุดกล่องสามใบนะครับลูกค้าต้องการเป็นออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะครับแล้วก็เวลาที่ไม่ได้ใช้กล่องเนี่ยก็สามารถถอดออกได้และ rack ข้างไม่เกะกะโจทย์ที่สองก็คือว่า rack ข้างต้องใช้ได้ร่วมกันกับ rack ทรงศูนย์ตัวนี้นะครับต้องใช้ร่วมกันได้นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถปิดเบาะได้แบบปกติเลยนะครับตัวกล่องข้างจึงมาจบที่เซตของ Shad เอช สามสิบหก ต้องย้ำก่อนครับว่า Shad สามสิบหก ไม่ได้ออกแบบมาใช้งานในเมืองขอขอตลับเมตรหน่อยดินะครับ Shad สามสิบหก ไม่ได้ออกแบบมาใช้งานในเมืองนั่นเพื่อนนะออกแบบมาเพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับจะเห็นว่าระยะของดูด้านนี้ เออเออขอตลับเมตรหน่อยนะระยะ นะฮะ เขาจะออกมามากกว่าแฮนด์นะครับมากกว่าแฮนด์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวมากกว่าทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราจะกะระยะอ่ะเข้ามาใกล้ เราจะกะระยะว่าเอ๊ะเราก็กังวลบางเวลาเนี่ยเราไปท่องเที่ยวแล้วเราต้องเผื่อนะครับอาจจะเจอรถตรงรถติดในเมืองต่างๆที่เราเวลาเราไปท่องเที่ยวนะครับ แนะนำมากๆวิธีกะระยะก็คือสำหรับตัวผมนะครับเวลาขับขี่แล้วเราจะต้องมุด อ่าเราจะต้องมุดนะครับใช้ขออนุญาตใช้ปลายเท้าอ่าเห็นปลายเท้าไหมเห็นไหม นะครับโอเคนะครับผมจะใช้ปลายเท้านะครับวัดระยะ แต่ความหมายคือถ้าปลายเท้าผ่าน นะครับก็สามารถไปได้หรือนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ประมาณฝ่ามือของเราเนี่ยนะครับวัดระยะประมาณนี้นะครับในความหมายก็คือ ถ้าฝ่ามือผ่านระยะผ่านแน่นอนอ่า ปึ๊บ อ่ะเรามาดูกล่องข้างนิดนึงตัวกล่องข้าง ปึ๊บ อ่ะกุญแจอ๋อ โอเคครับกล่องข้างนะครับเป็นแชทสามสิบหกอ่ะดูด้านนี้ นะครับกุญแจนี่เขาจะให้มาเนี่ยเป็นรุ่นใหม่แล้วนะใช้สามสิบหกรุ่นใหม่กุญแจจะให้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล มาหนานะครับเป็นดอกดำและเมื่อก่อนเป็นดอกแดงนะครับดอกดำหนานะครับไขกุญแจ ปลดล็อกก่อนครับเมื่อปลดล็อกแล้วนะครับเราสามารถที่จะกดเบ้ากุญแจเนี่ยกดลงไปได้เลยปึ๊บ กดไปหนึ่งครั้งนะครับตัว มือจับจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ นะครับอ่าดูอีกทีนะปึ๊บ ปึ๊บอ่ามือจับเด้งขึ้นมาเองนะครับ เราเปิดฝาก่อนนะครับ สอดมือลงไปมันจะมีสลักตรงนี้ กดสลัก เห็นไหมฮะอ่าสลักตัวนี้เป็นสลักสำหรับเปิดฝากล่องข้างแชท เอช เอส สามสิบหกนะครับสามารถที่จะ ใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบ ใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบเลย ออกแบบมาเพื่อการใส่หมวกกันน็อกหนึ่งใบ แบบนี้ครับ ชึบ วาง นี่มีบลูทูธด้วยนะนี่ ปึ๊บ ครับวาง แล้วก็ ล็อก ปึ๊บ แบบนี้ครับนี่อย่างนี้ ชึบ ล็อกนี่ ครับหมวกกันน็อกหนึ่งใบเต็มใบ นะครับแล้วก็ปิด อ่าทำมานะครับตอบโจทย์เพื่อการใส่หมวกกันน็อกโดยเฉพาะนี่ โอเคเวลาที่เราต้องการเอาตัวกล่องออกจากรถนะครับ จุดเดียวกันใช้กุญแจในการเพิ่มหมุน กด นะครับแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่ดึงมือจับไม่เหมือนรุ่นก่อนนั้นเพื่อนนะคนละคนละดีไซน์เลยนะกับรุ่นเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะครับคนละดีไซน์กันตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เวอร์ชันประมาณปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นมานะครับ เราแค่ยกมือจับ อีกหนึ่งล็อกอ่ามือจับจะมีสองล็อก ที่ใหม่นะปึ๊บ ไขกุญแจ กดสลักกุญแจอ่ามือจับดันขึ้นมานะครับแล้วดึงมือจับอีกหนึ่งล็อกครับ ชุดมือจับ เมื่อดึงขึ้นมาสุดขนาดนี้นะครับตัวชุดล็อกจะทำการปลดด้านล่าง แล้วยกกล่องขึ้นแบบนี้ นี่ฮะ ดูด้านข้างดูด้านข้างครับ ยกกล่องขึ้นอย่างนี้เอ๊บยก อ่าแล้วดึงถอยหลังนี่นะครับหลักการทำงานของเขาเนี่ยนะครับก็คือ ทุกครั้งที่มือจับขยับ และปิดลง นะครับตัวชุดล็อกตัวนี้จะทำงานลงมาล็อกกับตัว rack ทันที เวลาที่มือจับดึงขึ้นสุดตัวชุดล็อกจะปล่อยทันทีแบบนี้ นี่ครับโอเคเลยถือว่าแข็งแรงแล้วก็ใช้งานง่ายกว่านะครับง่ายกว่าเวอร์ชันเดิมมากๆ rack เป็นงานของ Panther นะครับเป็น rack ทรี พี System ก็คือทำเป็น สาม พี เพื่อเอาไว้ล็อกกล่องแชทโดยเฉพาะนะครับกล่องแชทไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบสาม สามสิบหก สามสิบห้า สามอ่า ยี่สิบสาม สามหก สามห้า ใช่ สามรุ่น สามารถที่จะใส่ได้เลยแต่ยึดกับปี๊บอลูมิเนียมของแชทไม่ได้ตัวนั้นต้องใช้ สี่ พี อ่าดูด้านข้างครับ พี่แบงค์ จะเห็นว่าตัว rack อย่างเดียวแบบเพียวๆไม่มีกล่อง ไม่เกินแฮนด์ ไม่เกินตัวรถ มุดได้ปกติขี่ได้ในเมืองปกติเลยอ่า สิ่งสำคัญอ่าอันนี้ครับ สิ่งสำคัญนะครับสามารถที่จะใช้ร่วมกันกับตัว rack ทรงสูงตัวนี้วางไปแบบนี้ได้เลยไม่มีการเจาะรถเจาะตัวถังรถไม่มีการเจาะตัว rack ยึดแบบแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้เลยตามมาตรฐานยุโรป เวลาใส่นะครับให้ใช้ตัวเดือยตัวนี้นะครับใส่เข้าไปที่ล็อกนี้ก่อน นะครับแต่แน่นอนว่าเราจะต้องจับมือจับขึ้นมาให้สุดแบบนี้เพื่อให้ชุดล็อกเนี่ยมันปลด นะครับอ่า สวมเข้าไปครับปึ๊บ อ่าแล้วก็ระวางให้ตรงล็อกเขา อ่าจัดทรงนิดนึงตรงล็อกแล้วนะครับ ถ้าตรงล็อกแล้วก็กดตัวมือจับเนี่ยลงไป ให้เขาล็อกนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบก่อนออกเดินทางนี่ ดึงกุญแจได้เลย ตัวแชะสามสิบหกรุ่นใหม่นี้นะครับจะแถมกุญแจไส้กุญแจชุดแบบ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้ก็แถมไส้มาให้อีกหนึ่งไส้นะครับเอาไว้เปลี่ยนกล่องบนแต่กล่องบนจะต้องเป็นกุญอ่ากุญแจที่เป็นไส้สีดำนะไส้แดงเปลี่ยนกันไม่ได้นั่นเพื่อนนะโอเค อ่ะสำหรับคันนี้นะครับลูกค้ามีชุดกล่องบนเป็นของ จี วี อยู่แล้วเราใส่เป็นกล่อง จี วี ขนาด สี่สิบห้า ลิตรให้ดูหน้าตาเป็นแบบคอลเลกชันให้มันดูคล้ายๆแล้วก็ดูเข้าชุดกันครับตัวนี้เนี่ยเป็น จี วี อี สี่ห้าศูนย์ ขนาดความจุ สี่สิบห้า ลิตรเป็นถึงจะเป็นโมเดลเก่าแต่นะครับตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่นิดนึงแอบดีไซน์ใหม่ให้มันดูล้ำขึ้นนะครับตัวทับทิมตัวนี้เป็นสีดำ นะครับมาพร้อมกับโลโก้ใหม่โลโก้ใหม่จะเป็นสีเงินออกแนวล้ำๆหน่อยๆประมาณนี้นะครับ กดฝา สามารถใส่หมวกกันน็อกได้สองใบ บริเวณนี้นะครับเวลาถอดตัวกล่องออกจากตัวรถนะครับก็ไขกุญแจปลดล็อกนะครับกดปุ่มล่าง ยกกล่องขึ้น แล้วดึงถอยหลัง อ่าดูทรงด้านข้างนิดนึง ถ้าอยากได้แบบเท่ๆนะครับก็คือมีเฉพาะกล่องข้างมันก็จะออกมาแนวเท่ๆประมาณนี้เลยนี่ โอเค ถือว่าตอบโจทย์การเดินทางตอบโจทย์การใช้งาน นะครับแล้วก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับสนนราคานะเซตนี้ทั้งเซตนะครับเดี๋ยวจะใส่ราคา Crash Bar แล้วก็ชุดไฟไปให้ด้วยนะครับรวมไปถึงชุดกล่องสามใบของ G อ่ากล่องบนเป็นของ จี วี นะครับแต่เดี๋ยวผมจะใส่ราคาของแชทไปให้ด้วยนะแล้วก็ของข้างแชท เอ ส สามสิบหก พร้อมกับ rack ข้างที่ใช้กับ rack ศูนย์ตรงศูนย์ตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เลยขอบคุณลูกค้าที่ดูสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ